แอนนาโพสต์อาลัยแตงโมครั้งสุดท้าย หากชาติหน้ามีจริง จะเดินไปขอเป็นเพื่อนเธอก่อน แม้ว่าจะไม่ได้มาร่วมส่งเพื่อนรักนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์เป็นครั้งสุดท้ายด้วยตัวเอง เพราะอยู่ต่างประเทศสำหรับแอนนาหนึ่งในเพื่อนสนิทของดาราสาวผู้ล่วงลับ แต่ก็ขอทำครั้งสุดท้ายเพื่อเพื่อนรัก ด้วยการบริจาครถตู้พยาบาล เพื่อช่วยเหลือคนไข้ และอุทิศผลบุญทั้งหมดให้กับแตงโม พร้อมบอกความในใจในมิตรภาพความเป็นเพื่อนที่มีให้กันมากว่า 17 ปีว่า รถพยาบาลคันที่2มาจากน้ำพักน้ำแรงที่ขายของได้ พรุ่งนี้อาจไม่ได้ไปส่งถึงที่ แต่บุญนี้ขอมอบให้เพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย รถพยาบาลแตงโมคันแรกช่วยคนมากมายในทุกวัน คันที่2นี้ก็เชื่อว่าจะช่วยชีวิตคนได้อีกมาก ชาติก่อนเราคงทำบุญด้วยกันมา ถึงได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมาถึง 17 ปี ทุกครั้งที่เธอมาไฟจะหรี่ลง ถ้ารับรู้ได้อยากบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ เธอทำเพื่อคนอื่นมามากแล้ว ถึงเวลาไปเป็นผู้รับบ้าง ตอนเข้าปีหนึ่ง ฉันอธิษฐานให้ได้เป็นเพื่อนกับเธอ และเธอก็ได้สอนสิ่งต่างๆมากมาย พาเข้าวงการบันเทิง สอนการใช้ชีวิต รักเสมอ ถ้าชาติหน้ามีจริง ฉันจะเป็นคนที่เดินไปขอเป็นเพื่อนเธอก่อนในทันที ลาก่อนภัทรธิดา และอีกโพสต์ที่แอนนาได้โพสต์รูปตัวเองหันหลังมองเห็นวิวท้องฟ้าและทะเลสีขาวดำ บอกลาเพื่อนครั้งสุดท้ายว่า วันแห่งการจากลา Goodbye my friend ซึ่งพิธีฌาปนกิจแตงโมนิดาถูกจัดขึ้นณคริสตจักรเมธอดิสรังสิตคลอง 4 จังหวัดปทุมธานี